โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Mega Monster นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมก็อย่าไปตามได้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและถ่ายส่วนของ Playlist Mega Monster ใน Playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ก็ สำหรับ รอบนี้ก็มีการกิจกรรมแล้วก็นี่ครับฉากหลัง background มีการเปลี่ยนกันนะฮะ ก็เป็นธีมทะเลนะชายหาดนะครับผม เรามาดูกันที่ตู้กาชากัน ตู้กาชาการันตีนะครับ อัปเดตใหม่นะฮะ การันตีเทพนะ ก็เป็น celebi นะครับ support มาโรต้านะครับผม ก็ 2 ตัวนะครับ งี้ celebi เนี่ย ผมมองว่าสำคัญกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครถามผมว่านะครับ จะเลือกตัวไหนดีนะครับ แอดมินบอกว่าจะเลือกเป็น celebi นั่นเองนะครับ เพราะว่า celebi เนี่ยเป็น sup ที่ดีมากๆนะครับผม ก็แนะนำให้เลือก celebi แล้วกัน ถ้าเกิดใครถามนะ ผมก็จะแนะนำเป็น celebi ทุกครั้งที่มี celebi โผล่มาผมก็จะเลือก celebi ตลอดนะฮะ การันตีอยู่ที่ประมาณรอบที่ 8 นะครับผม เพชรประมาณ 20,000 นะเตรียมไว้นะครับ ต่อมาไปดูกิจกรรมแถวบนกันก็ยังเป็น community เหมือนเดิมนะครับเพาเกียร์4ดาวนะครับ S บวกใครที่ยังไม่มารับก็มารับไปนะครับ ใครยังไม่มี S บวกใช้ก็มารับฟรีๆได้เลย นี่แจกฟรีเลยนะ ต่อมานะครับกิจถัดไปเป็นกิจตู้กาชานะครับ ก็มากดกาชาฟรีกันได้ตรงนี้ 1 ครั้ง ครั้งถัดไปก็จะเสียเพชรนะครับ ใช้เพชรในการหมุน นี่ครับ จะใช้เพชรในการหมุน 1 ครั้งเนี่ย80 หมุน 10 ครั้งจะเสียอยู่ที่ 680 ก็คือจะคุ้มกว่านั่นเอง นะครับ ของที่ได้รับเนี่ยครับ ก็จะเป็นของตามนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ เราจะได้แต้มสีม่วงเนี่ย เราแต้มมาแลกไอเทมตัวนี้ได้นะครับ ก็ที่นั่นจะเป็นพวก Legendary นะครับ Universal Shard ก็แลกได้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นLimit Rune นะครับ Limit Rune ก็จะเป็นเพิ่มนะครับ อัตราการออก rune ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะ ไหนเราให้ดูของตรงนี้ครับ จะมีคำว่า up อยู่นะ ตรงนี้นะครับ ก็กดฟรีก่อนทีนึง กดฟรีไปก่อนนะฮะ แล้วก็ในการกดครั้งถัดไปเนี่ยจะเสีย 100 นะครับ กด 10 ครั้งจะเสีย 880 นะ ตรงนี้ ถัดไปนะครับ เราไปดูกันที่ Time Limit กันนะครับ Time Limit ก็จะมีโปเกมอนเทพมาให้เราซื้อด้วยนะครับ ก็จะมี Darkrai นะครับ Darkrai แล้วก็มี rune นะครับ rune Shaper Pack นะฮะ แจกเพชร 500 นะครับ แล้วก็มี Summer Pack 1 แจกเพชร 100 ครับ เป็นแพ็คของอุปกรณ์ ระดับ Legendary สีทองเลยนะ มีหลายชิ้นมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ชิ้นไหน ซึ่งในแต่ละชิ้นเนี่ย ความสามารถไม่แตกต่างกันเลยนะครับ บางอันก็เป็นสายแท้ง บางอันก็เป็นสายโจมตี บางอันก็เป็นสาย sup นะครับผม ก็ลองดูคุณสมบัติของมันได้นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถใส่กับใครก็ได้นะครับ นี่ครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แพ็คนะฮะ แจกเพชรด้วยกัน 200 นะ เป็น 700 นะ ต่อไปก็เป็นแพ็คจิราชี่ครับ ใครที่อยากจะซื้อจิราชี่ก็มาซื้อได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะซื้อเนี่ยจะมีเพชรแจกก่อนอยู่ที่ 500 นะครับ เท่าไหร่เป็น 1,200 ประมาณนี้ครับ celebi ครับ 1,700 นะครับแจกเพชร 1,700 แล้วนะ ก็มาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับผมสุ่มกาชาไม่พอมาซื้อตัวนี้ต่อได้ถ้าเกิดจะทำ12 ดาวนะ โอเคละ50 15 17 แล้วนะ ต่อไปวิทนี่ครับแจก500ครับเป็น 2,200 เพชรแล้วนะครับ แล้วก็เดียก้านะครับ กดไปอีกหนึ่งที่นะครับ เป็น 2,700 แล้วนะครับผม แล้วก็มี item Exchange นะครับผมไอเทมชิ้นนี้คิดว่าน่าจะได้จากการ drop นะฮะ drop จากผ่านด่านเนาะ เอามาแลกของรางวัลได้นะครับก็จะเป็นกรอบรูปนะฮะ ฉายานะครับ รูปภาพ นะครับไอเทมอัปเกรดโปเกมอนต่างๆนะครับก็มาแลกได้ มี 2 อันนะ เอาไอเทมมหากาพย์นะครับที่มันมีซ้ำๆมาแลกเป็นไอ้บล็อก Magic Cube ได้นะครับ เอาไว้แลกของในร้านค้าได้อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรนะครับผม อย่างใครที่ไปสุ่มกาชามานะครับ แล้วใช้เพชรไปก็ มารับไอเทมตรงนี้อีกทีหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ limit rune ตรงนี้อีก 1 อันนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ แพ็กตรงนี้ก็จะแจกเพชรอยู่ที่ประมาณ 3,200 นะครับผม 3,200 ถือว่าเยอะมากนะ ต่อมานะครับจะเป็นกิจ reward นะฮะกิจ reward ก็จะมี Resource Recovery นะฮะ ก็สามารถเอาเพชร 50 เพชรเนี่ยมาซื้อ EXP ได้นะครับ ซื้อ ทองซื้ออุปกรณ์ EXP พวกน้ำยา อัพ EXP อัปเกรดนะครับ อัพประดงประดับอะไรพวกนี้ซื้อไปเลยนะครับผม มันราคาไม่แพงนะ ต่อมานะครับไปดู value pack กัน แต่ก่อนที่จะไป value pack เนี่ยผมขออนุญาตไปใช้พลังกายก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีแจกพลังกายอีกนะครับ เราต้องเอาพลังกายไปย่อยก่อนเพราะมันเต็มที่ที่ 3,000 นะครับ อ่ะโอเค ร้านค้าเปิด ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ value pack นะฮะ value pack ก็จะมีเพชรแจกอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมีแพ็ก skin นะครับ เติมได้ skin โปเกมอนแจก100เพชร Newbie ก็แจก100เพชรนะฮะ S Selection ก็แจก100เพชรนะครับ แล้วก็นี่เลยครับฮูป้าครับ ใครที่อยากได้ฮูป้าไปเล่นนะครับ เอาไปตีบวกทำดาวก็มาซื้อได้นะครับ ที่ 35 บาทนะ ตรงนี้แจก 500 เพชรครับ เป็น 800 ต่อมานะครับ ก็ ไปใช้พลังกายต่ออีกรอบหนึ่งแม่งเอ้ย มันจะเต็ม 3,000 เต็มไวมาก อ่ะก็จะมีถัดไปเป็นเมทัลนะครับ เจ้าน็อตของเราแจก 500 เพชรครับ เป็น 1,300 แล้วนะฮะ 1,300 เมโลเอต้ามาโผล่ตรงนี้นะ celebi อยู่อีกแพ็คหนึ่งเมโลเอต้าก็มาอีกแพ็คหนึ่งนะครับ แจก 500 เพชรครับ เป็นเท่าไหร่ 1,800 แล้วก็แพ็คกรอบรูปครับ เป็น 2,300 นะครับผม แล้วก็จะมีไคโอก้าครับผมมาตรงนี้อีกนะครับ 2,400 ลูเกีย 2,900 นะครับผม แล้วก็สุดท้ายมาแชโดว์ครับ เป็น 3,000 ตู้เมื่อกี้ 3,200 ตู้นี้ 3,000 นะครับ รวมกันเป็น 6,200 นะครับ ตอนนี้เพชรผมก็มี 21,000 แล้ว ก็สามารถสุ่มการันตีเทพได้อีกครั้งหนึ่ง ต่อมานะครับไปดูกิจถัดไปก็จะมีคอริเบตนะครับเป็นกิจกรรมสะสมใช้ทองนะครับ เริ่มต้นที่ 5 ล้านจนถึง 1,000 ล้านนะฮะในการเล่นกิจกรรมนี้ไม่ยากนะครับเพียงแค่คุณเอาโปเกมอนที่เก่งของคุณที่สุดเนี่ยเอามาทำการย่อยแล้วก็อัปเกรดย่อยแล้วก็อัปเกรดย่อยอัปเกรดใหม่ย่อยอัปเกรดใหม่วนไปเรื่อยมันก็จะมีการสะสมใช้ทองไปเรื่อยจนถึง 1,000 ล้านเองนะครับผมก็รางวัลก็จะเป็นพวก Legendary อ่ะรางวัลใหญ่นะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะเป็นกิจกรรม Shard Converter นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เรา shard มาแลกกันก็เรื่องวันที่เราต้องการ shard อะไรอ่ะผมต้องการกาเบียสนะฮะผมก็ไปเอาเศษชิ้นส่วนของโปเกมอนผมมาแลกอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยก็แลกไป convert ไป1ตัว1อันเท่ากับ5เพชร แค่นี้เองก็ได้เศษชิ้นส่วนมาลองทำกันดูแล้วก็ถัดไปนะครับเป็นกิจกรรม login 7 วันนะครับก็เริ่มวันที่ 1เลย แจกเพชรแจกของต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ครับโอ้แจกมานาฟี่ด้วยนะครับ วันที่6นะฮะแจกเมตามอน S นะครับส่วนวันที่7เนี่ยแจก S บวกมานาฟี่นะครับ4ดาวนะฮะก็เป็นโปเกมอน S บวกใครยังไม่มี S บวกใช้ก็วันที่7ก็จะมี S บวกใช้แหละนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมในส่วนของ Diamond Rebate กิจกรรมใช้จ่ายเพชรนะฮะยิ่งคุณใช้เพชรมากเท่าไหร่คุณก็จะได้ของรางวัลตอบกลับคืนมามากเท่านั้นนะครับเริ่มที่ 2,500 เพชรจนถึง 50,000 เพชรเลยนะครับผมตรงนี้ ถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม World Boss นะฮะเราสามารถมาตี World Boss แกงก้าได้นะครับจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมวงล้อนะครับก็เติมเงินนะครับวงล้อเพชรแล้วก็อันนึงจะเป็นวงล้อในคอสมานะฮะก็ มาสุ่มหมุนเอาตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีกิจอะไรเนี่ยไม่มีคูณ2นะครับในที่ไม่มีละหมดนะครับประมาณนี้ อ่ะคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับกิจกรรมของเรานะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ